นะครับ
โอ้
โอ้ฮะ
จะจริง ให้ตัวเองก่อนให้ตัวเองก่อน
ครับ ขอบคุณ
โอ้
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเราทุกคนเลยนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ย รักทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็ สุดท้ายจริง ๆครับ ผมต้องขอบคุณ เพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็ <laughs> อยู่กับผมในทุกช่วงเวลาครับ เดี๋ยวเล่าเรื่องตลกดีกว่า คือ never too late ครับทุกคน ที่ทุกคนได้เพิ่งรับชมไปเมื่อกี้จริง ๆ หน้าสมอเรือเนี่ยเรามี pattern นะ แต่เพื่อนผมบอกว่าวันนี้ผมอยาก hype งั้นเราตัดท่าเต้นออก แล้วเรามา hype กัน สรุปเพื่อนผมเต้น
ความในใจ
ในใจ ไม่แต่ผมก็รักคุณเสมอแหละคือ ผมรักที่คุณเป็นคุณ แล้วก็ผมชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันมีมวลของความสบายใจที่ เราไม่ได้เจอง่ายๆในชีวิตขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ
ขอบคุณมากเช่นกัน
ข้างหลัง ผมก็รักข้างหลังทุกคนเหมือนกันนะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ
รักเหมือนกันครับ
ขอโทษที่ใช้คุณนานครับ
จุงดังครับ ขอเพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 all night เราไม่ได้เต้นเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ
มาไหนเนี่ย อ๋อ เป็น feel แบบทำให้ทุกคน happy happy ครับผม ก็อ่ะพูดก่อนใช่ไหม ได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่มาในวันนี้ แล้วก็คอยติดตามพวกเรามาตั้งแต่แรกเลย ตอนที่แบบเราทุกคนยังไม่รู้จักเราเลย เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่า ทุกคนเหนื่อยกว่าเราเยอะมากๆเลย แบบไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์คอนเสิร์ตก็ต้องตื่นมากดบัตรก่อนเราบางทีเรายังหลับอยู่เลย หรือว่า มาอีเวนต์เนี่ย ก็ต้องจองคิวกันตั้งแต่ มีตี 4ตี 5ก็เคยถามอยู่ ก็ รู้สึกแบบ ตื้นตันมากๆที่ทุกคนทำขนาดนี้เพื่อเรา แล้วก็ สัญญาเลยว่า พวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณ พี่ถาครับ
ช็อตมากเลยช็อตมาก
ครับขอบคุณพี่ถากับทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับผมที่สามารถทำให้คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นมาได้ในทุกๆปีนะครับผมเราเชื่อว่าปีนี้จะไม่เป็นปีสุดท้ายแน่นอนนะครับผมเราก็จะมี LL ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้อีกนะครับผม อ่ะ <laughs> อย่าน้อยอย่าน้อย
มึงหันมากูรู้สึกเลยเมื่อกี้
โอ้ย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  โอ้อ่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่ ล้อเล่นล้อเล่นมานี่มานี่
ดาดาอย่าหน่อยดิ
นานาอย่า
ไม่ต้องนอยกันนะ
ขอบคุณ ครับขอบคุณจุงอาเชนมากๆคอยจับมือกันมาตั้งแต่แล้วแต่ดาวเลย ก็คอยบอกผมตลอดเลยว่าแบบเอ้ยเนี่ยควรทำอย่างนี้ควรทำอย่างนั้นเพราะผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบเอ้ยเนี่ยมาเล่นซีรีส์ขึ้นคอนเสิร์ตเต้นร้องอะไรอ่ะต้องทำยังไง แต่ว่า คุณคนเนี้ย เขาสามารถทำให้ผม รักเรื่องพวกนี้ได้แบบสุดๆไปเลยอะแบบ ก็คือแบบอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างที่ทุกคนบอก เรื่องการร้องการเต้นเดี๋ยวดังจะ พยายามให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ I love you 3000
ขอบคุณมากเพื่อน
เชิญ
ผม ก็ ครับผมจุงก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ support พวกเรามาตั้งแต่ต้นนะครับผม ตั้งแต่วันที่เรา ไม่มั่นใจอะไรเลยในตัวของตัวเองแบบตั้งแต่วันแรกเลย ไม่มั่นใจทั้งการร้องทั้งการเต้น การแสดง หรือว่า ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ entertainment เนี่ยเกี่ยวกับแบบวงการบันเทิงเนี่ย แต่ทุกคนครับก็คือคนที่ คือเป็นคนที่ทุกคนคือคนที่ทำให้ผมมั่นใจในสิ่งนี้ น้องจุง ร้องเก่งมากลูก เอวผิวมากลูกเอาอีกเอาอีก ลูกฉันนี่มันการแสดงเลิศจริงๆ คือ คำพูดนี้บนแบบโซเชียลมีเดียมันแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีผลต่อจิตใจผมมากนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคำติชมนะครับผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ สร้างผลงานเพื่อทุกคนออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนประทับใจนะครับ สัญญาว่าจะเป็น แก้วที่ไม่เต็มหนัง แป๊บนึงนะ สัญญาว่าจะเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วครับ ครับผม แล้วก็ ขอขอบคุณ GMMTV นะครับผมที่มอบโอกาสดีๆให้เรามาขึ้น stage แล้วก็แพลตฟอร์มแล้วก็ มาสนุกกับทุกคนแบบนี้แล้วก็ ขอบคุณ เพื่อนดังครับ คือ ผมพูดตรงๆเลยว่า ในการ create โชว์แต่ละโชว์ออกมาทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกคุณหนูหรือว่า Black Tie โดยเฉพาะ Black Tie คือ โคตรยากเลยอะ ยากมากๆเลย แต่เขาก็ตามใจผมอะ ก็คือ อ่ะ จุงมันจะเอาวะ อ่ะไปกันเพื่อน ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนที่ สู้ด้วยกันมาโดยตลอด แล้วก็ สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่า อยู่กับกูอะ เหนื่อยหน่อยนะ
แค่นี้สบายๆ ชิวๆครับ
แต่รับรองว่า แซ่บแน่นอน ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ เมลอนอยู่นี่เมลอนเมลอนเลย
ไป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 
PONDPHUWIN ครับ
โอ้โห ว้าว ยังไงครับใครพูดก่อน
หล่อเกินหล่อ
ผมใช่ไหมครับ ผมจะไม่ร้องไห้ครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขนะครับทุกคน เอาล่ะ ครับผมอย่างแรกเลยก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่และทีมงานทุกฝ่ายนะครับผมที่ทำงานกันหนักๆมากเพื่อให้งานออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มาให้กำลังใจกันนะครับผมทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับผมคือบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมได้รับพลังรักจากทุกคนได้แบบเต็มๆเลยอะไรเงี้ยเวลาที่แบบว่าเดินไปตามจุดต่างๆ แล้วว่าเห็นทุกคนแบบว่าส่งรอยยิ้มให้เนี่ยคือบอกเลยว่ามีความสุขมากๆ แล้วก็อยากจะเห็นรอยยิ้มแบบนี้ไปนานๆด้วยครับผม เอาล่ะ ครับ มันก็จะเขินหน่อยๆนะครับ แต่ก็ ขอบคุณ ภูวินครับผม partner ของผมเองครับผม ปีนี้เราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณจะ4 ปีแล้ว แล้วก็ผ่านอะไรมาต่างๆ มากมายนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่ช่วยทำให้ผมร้องเพลงได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมแบบร้องเพลงไม่ได้เลย เขาจะเป็นคนที่คอยมาบอกตลอดว่าเออเนี่ยค่อยๆฝึกค่อยๆพัฒนาเนี่ยทำได้ดีแล้วครับผมยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะบอกว่าตอนที่ซ้อมเนี่ยภูวินก็คือติดสอบแล้วก็ทำงานหนักมากติดตีสิบต่างๆ นานาเลยอาจจะไม่ได้แบบมาซ้อมบ่อยมาก แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถทำออกมาได้ดีครับผมขอเสียงให้ภูวินหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ผมจำได้เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วมั้ง มันจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งชื่อว่า Why I Love You Concert ในปี 2019 ซึ่งสิ่งที่ผมจำได้แม่นจนถึงทุกวันนี้เลยคือ ผมจำได้ว่าพี่ออฟจุมพลตอนท้ายคอนเสิร์ตเขาพูดไว้ว่า เอ้ย ถ้าสักวันหนึ่งอะตอนขอบคุณแฟนคลับเขาอยากจะมีโอกาสได้มาเล่นที่ Impact Arena ซึ่งเป็นฮอลล์นี้ที่เราอยู่ด้วยกันในวันนี้ ซึ่งจากวันนั้นถึงวันนี้ในฐานะของคนที่ยืนอยู่ใน Thunderdome ด้วยวันนั้น ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสักวันที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผมที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ซึ่งพอได้เห็น production วันนี้ พอได้เห็นงานทุกๆอย่างออกมาแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลย รู้สึกตื้นตันใจมากที่แฟนคลับชอบ ทุกคนชอบ และทุกคนรู้สึกสนุกกับ joy กับงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับผม เพราะว่าพวกผมจะยืนกันอยู่ตรงนี้ 17 คนก็จริง แต่จริงๆแล้วยังมีอีกเป็นร้อยเกือบพันชีวิตที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทนี้และคอนเสิร์ตนี้ ที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นระหว่างเราเปลี่ยนฉากระหว่างเราเซตเพลง ที่ทุกคนจะคอยวิ่งกันอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นข้างหลังคุณหรือข้างหน้าคุณหลังเวที ผมขอเสียงตบมือแล้วก็เสียงขอบคุณให้กับเขาได้ไหมครับ คือทีมงานพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่มาก่อนเรามาตั้งแต่ตี 5 6 โมงและกลับหลังเรากลับประมาณตี 3 ตี 4ทุกวันเลยใน 4-5 วันนี้ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆนะครับผมที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับผมที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสมายืนอยู่ที่นี่นะครับผม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมจอยกับผมทุกคน และขอบคุณคุณปอนนราวิทย์นะครับที่อยู่กับผมมา 4 ปีไปกันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอ้ยมีครับ
ครับ
พอได้ยินฮะ
พอเขาพูดว่าอยู่ด้วยกันมา4 ปี
ทำไมครับ
นานเหมือนกันนะเราน่ะ
ใช่พอได้ยินพูดว่าพอได้ยินภูวินพูดว่า เรามีคอนเสิร์ตตั้งแต่ Why I Love You ตั้งแต่อยู่ที่ Thunder Dome โอเค ใช่ พอ ผมย้อนกลับไปดูตัวเองว่า เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะทั้งที่เราแบบไม่เคยคิดที่จะเข้าวงการเลยอะไรเงี้ย แต่กลับมาได้เข้าวงการเพราะว่าผู้ใหญ่ ใจดี ที่เขาแบบว่าเขาอยากให้เราเล่นละครอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งเลยสำหรับในชีวิตของผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสผมในหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ให้บท